ชาติของเรา
ชาติของเรา
เป็นไทยอยู่ได้
เป็นไทยอยู่ได้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
จนถึงตัวเราทุกวันนี้
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เพราะบรรพบุรุษของเรา
เอาเลือด
เอาเลือด
เอาเนื้อ
เอาเนื้อ
เอาชีวิต
เอาชีวิต
และความลำบากยากเข็ญเข้าแลกไว้
และความลำบากยากเข็ญเขาแลกไว้
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องรักษาชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องบำรุงชาติ
เราต้องรักษาแผ่นดิน
เราต้องรักษาแผ่นดิน
ด้วยการเกษตรอินทรีย์
โดยการทำเกษตรอินทรีย์
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
เราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
ให้สามารถพึ่งตนเอง
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
และสร้างความมั่งคั่งใหม่
ให้แก่แผ่นดินไทยจงได้
ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้ ในช่วงเช้านะคะที่ศูนย์กสิกรรมมาบเอื้องก็จะมีการเข้าแถวเคารพธงชาติ แล้วก็มีการกล่าวคำปฏิญาณตนด้วยนะคะ ในการร่วมกันสืบสานอุดมการณ์ศาสตร์พระราชา สร้างเศรษฐกิจพอเพียง สร้างกสิกรรมแบบเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยนะคะ ซึ่งเรื่องอาหารที่ปลอดภัยนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียววันนี้ท่านอาจารย์ยักษ์นะคะ ก็ได้นำในการ เข้าแถวเคารพธงชาติค่ะคุณผู้ชมคะเราก็จะพาไปอีกติดตามอีกเรื่องหนึ่งในการนำอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษไปจำหน่ายนะคะ พี่น้องชาวบ้านราชก็ร่วมเปิดตลาดนัดที่เกี่ยวกับอาหารที่ปลอดภัยไร้สารพิษที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ภายในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ